ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนเพิ่มยอดแชร์ใน Facebook ของเรากันนั่นเอง โดยวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนผ่านเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะคะ ที่เราได้ทดลองใช้งานกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนั่นเองนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆ ให้ลองเข้ามาดูบริการ แล้วก็ลองเข้ามาใช้งานกันได้นะคะ และขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เรามา search คำว่า เค เอ็ม Social กันนะคะ ค่ะแล้วเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็ให้กดสมัครใช้งานกันก่อนได้เลย จากนั้นก็ให้เรามากรอกรายละเอียดและข้อมูลต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ และก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินที่ปุ่มสีแดงกันได้เลย และเมื่อเราสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลยนะคะ ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ ทางด้านนี้นะคะก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราให้เราคลิกไปที่ Facebook ของเรากันได้เลย จากนั้นก็ให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ และในส่วนบริการนะคะ เราก็เลือกบริการที่เราต้องการลงไปได้เลย เขาก็จะมีเรทราคา การรับประกันความเร็วต่างๆ แจ้งเราไว้นั่นเองนะคะ และในส่วนของลิงก์นะคะ ก็ไปที่หน้า Facebook ของเรากันได้เลย จากนั้นเมื่อเราเลือกโพสต์ที่ต้องการเพิ่มยอดแชร์ได้แล้วนะคะ ก็ให้คลิกไปที่ด้านบน แล้วกด Copy Link มาได้เลย จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ช่องหน้าเว็บไซต์กันเลยนะคะ และในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการเพิ่มยอดแชร์เท่าไหร่เราก็ใส่ไปได้เลย อย่างวันนี้เราจะเพิ่มให้เห็นได้ชัดกันเลยนะคะ สักสองร้อยแชร์ก็แล้วกันนะคะ อย่างนี้นะคะ เราเพิ่มไปที่สองร้อยแชร์ ค่าเวลาเฉลี่ยก็ออกมาที่ สิบสี่ นาที ค่าใช้จ่ายก็ประมาณเจ็ดบาทกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ จากนั้นก็ทำการกดสั่งซื้อกันไปได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย และเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นค่าบริการบริการต่างๆ แล้วก็ลิงก์ที่เราได้เลือกทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนหมายเลขด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่นะคะ หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็สามารถคลิกไปเติมเงินกันก่อนได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาที่ช่องทางการเติมเงิน ก็จะมีสามช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ และไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นั่นเองนะคะ ก็จะมีวิธีการใช้งานที่ด้านล่างนี้นะคะ ก็ให้ทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะ และเกิดปัญหาติดขัดอะไร ก็สามารถคลิกไปแจ้งหรือติดต่อแอดมินกันได้ที่ปุ่มด้านข้างกันเลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆ ให้เราเลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครที่ต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพลงไปเอง ก็สามารถทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เราใส่หมายเลขออเดอร์ลงไป แล้วก็กดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ต้องการติดต่อกับแอดมินโดยตรง ก็สามารถคลิกไปที่ LINE แอดด้านบนกันตรงนี้ เพื่อคุยกับแอดมินได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยบริการ ขออภัยค่ะ ก็จะมีแอดมินนะคะคอยบริการเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลย และสำหรับใครที่เข้าใช้งานเว็บไซต์นะคะ แล้วเกิดชื่นชอบพึงพอใจ อยากแนะนำให้เพื่อนๆคนอื่นได้ลองเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ดีๆกันด้วย ก็สามารถคลิกมาแนะนำเพื่อนกันได้เลย และเมื่อคลิกเข้ามาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะคะ ก็ให้กดคัดลอกลิงก์และส่งไปให้เพื่อนๆกันได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะสำหรับใครที่เข้าใช้งานเว็บไซต์ และมียอดสะสมครบ ห้าร้อย บาทนะคะ ก็สามารถปลดล็อกไปดูซีรีส์หนังจีนกันฟรีได้ที่เมนูด้านข้างนี้เลยนะคะ ก็เพียงทำตามเงื่อนไขจากทางเว็บไซต์ ก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยนะคะ ก็สามารถคลิกมาเลือกรับชมกันได้เลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ให้เรากลับไปที่หน้า Facebook ของเรากัน จากนั้นเดี๋ยวเราจะมา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดแชร์ตรงนี้กันนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เวลารวดเร็วทันใจมากๆเลยนั่นเองนะคะ แถมยอดแชร์เนี่ยก็เพิ่มเกินจำนวนที่เราได้ซื้อไปด้วยนั่นเองนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ทางเว็บไซต์ก็ใจดีแถมให้เรานั่นเอง และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้มาลองสมัครใช้งานและดูบริการกันได้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ